Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะคลิปนี้นะครับเราจะไปดูความน่าตกตะลึงนะครับของเงินกีบนะครับพาท่านมาสู่ลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันก่อนนะครับผมก็พูดว่า ปี 68 นี่นะครับ ค่าเงินกีบ จะอ่อนลง ไม่ต้องบอกว่าสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่า มันไม่มีปัจจัยอะไรเลย เขาขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหวของเงินบาทนะครับ ลองมาดูนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เองนะครับผมนะครับถ้าจะไปดูเงินบาทนะครับเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้เงินบาทเราแข็งมานิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานอยู่ที่ 34.5 กว่าใช่ไหมฮะ ตอนนี้นะครับเงินบาทเรา1ดอลลาร์เท่ากับ 34.32 อาจจะแข็งมาทางจุดนะครับผมนะฮะ เราก็ไปดูเงินกีบครับ เงินกีบนะครับเมื่อเงินบาทแข็งขึ้นนิดหน่อย แม้จะเป็นจุดนะครับก็ทำให้เงินกีบครับ ร่วงลงมาครับตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยน1บาทเท่ากับ 635.75 วันก่อนอยู่ที่ 630 31 เองนะตอนนี้ 635.75 ครับ เรียกว่าพรวดขึ้นมาเลยนะเรียกว่าพรวดขึ้นมาเลยนะครับ 635.75 นะดังนั้นเรื่องนี้เองนะครับก็เรียกว่า ปี 68 เนี่ยนะครับ ประเทศลาวนะฮะรัฐบาลลาวก็คงปวดเสียงเวียนเกล้าครับผมนะฮะจุดเริ่มต้นไม่ค่อยดีนักนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็คงรู้แล้วครับว่า ปีนี้ครับ คนลาวคงจะต้อง หนักใจครับ ดังนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่โตของรัฐบาลลาวครับก็คือ คนลาวหันมาใช้เงินบาท อย่างอิ่มหนำสำราญนะฮะ เพราะว่าไม่มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลแล้วนะครับผมนะฮะเรื่องนี้เองจะกลายเป็นปัญหาของชาติลาวหลังจากนี้เป็นต้นไป เมื่อคนลาวมีความต้องการจะใช้เงินบาทมากกว่า สะดวกสบาย ไม่ต้องแบกเยอะ แล้วค่าเงินมีความเสถียรสูง ดังนั้นในประเทศลาวใครถือเงินบาทใครมีเงินบาทก็คือ เหมือนเทพเจ้าเลยเงินที่ถืออยู่ ไม่มีการตก เงินที่ถืออยู่มีแต่สูงขึ้น นะฮะมีแต่สูงขึ้นนะฮะดังนั้นรัฐบาลลาว ปี 2568นี่ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาไม่อยู่ เหตุเพราะว่าคุณได้พยายามทำทุกอย่างในปี 67 จนคนลาวหลงเชื่อ นะครับแล้วก็กลายเป็นปัญหา ดังนั้นปี 68 จะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วคุณคิดว่ารัฐบาลลาวเขาจะทำอะไร รัฐบาลลาวก็ใช้รัฐบาลลาวจะต้องใช้มาตรการอะไรครับ กลายเป็นว่านะครับกลายเป็นว่าคนลาวเขาไม่เชื่อรัฐบาลตัวเอง หันมาใช้เงินบาทสินค้าแม้จะพยายามที่จะไม่ให้ซื้อเข้าไป แต่คนลาวมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาซื้อในประเทศไทยเข้ามาไทยแล้วดีหมดนะฮะถนนหนทางก็ดี นะสินค้าก็คุณภาพสูง ดังนั้น เป็นปัญหาของรัฐบาลลาวนะครับปี 68 จะอยู่กันยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ค่าเงินนะครับทำให้เงินบาทเนี่ยแม้จะพยายามอยากให้เงินบาทอ่อน แต่กลายเป็นผลดีต่อประเทศไทย เพราะประเทศไทยมีเจตนาอยากให้เงินอ่อน แต่ ลาวจะใช้โอกาสนี้เพื่อจะพยายามดีดเงินกีบให้แข็งค่าขึ้นกลับไม่เป็นปัญหาครับ ความเชื่อมั่นหมดไป ความเชื่อมั่นในเงินกีบน้อยลง ความเชื่อมั่นในเงินกีบอีกก็คือได้ถูกทำลายไปตั้งแต่ปี 67 ไม่สามารถมาโกหกไม่สามารถที่จะมาหลอกลวงไม่สามารถที่จะทำสภาวะไม่ให้คนลาวถือเงินบาท ทำแบบเดิมไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับการใช้เงินบาทในวงกว้างขึ้นก็แสดงว่า ความต้องการเงินบาทจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นครับรัฐบาลลาวเขาจะทำยังไง ต่อให้ไม่ให้มีอัตราแลกเปลี่ยนภายนอก การแลกเปลี่ยนของเอกชนไม่มี ถูกยกเลิกหมด คนลาวเขาก็ไม่สนครับ คนลาวก็ไม่สน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็จะไม่เอาเงินบาทไปฝากนะครับเขาจะไม่เอาเงินบาทไปฝากอีกนะครับ เขาจะถือเงินบาท เขาก็ใช้เงินบาท ก็เอาเงินบาทไปซื้อกันแล้วกัน ดังนั้นแม่พ่อค้าแม่ค้าก็เอาเงินบาทไปซื้อในตลาดตลาดก็รับเงินบาท คนใช้เงินย่อยก็เงินบาท บอกเลยครับว่างานเข้าครับ งานเข้ารัฐบาลลาวครับจะทำยังไงครับเมื่อเงินบาททรงมีอิทธิพลขึ้นมาใหม่ เพราะปี 67 ได้ทำให้คนลาวเขาเจ็บปวดรวดร้าว ถูกหลอกเขารู้หมดแล้วครับ ดังนั้นจะขอร้องยังไงครับ เพื่อจะเซฟเงินกีบอีก เขาไม่เชื่อครับ นี่นะครับปี 68 อันตรายแล้วนะครับสำหรับเศรษฐกิจของลาวครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ